มาติดตามรับชมข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทยได้แนะนำภาครัฐครับให้เน้นเรื่องของการลงทุนโครงการขนาดใหญ่มากกว่าการกระตุ้นเรื่องของการบริโภคนะครับเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาหนี้ครัวเรือน คาดว่าภาพรวมสินเชื่อในปีนี้จะโตไม่ต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับทางทิศทางเรื่องของการลงทุนและภาวะเศรษฐกิจอีกด้วยครับ นายบัณฑูร ล่ำซำประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทยบอกในงานสัมมนาการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยสู่ประชาคมอาเซียนจัดโดยสถาบันพระปกเกล้าว่านโยบายการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่ภาครัฐดำเนินการอยู่นี้ดีอยู่แล้วแต่ผู้ประกอบการจะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพัฒนาธุรกิจตัวเองสร้างนวัตกรรมใหม่ๆสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าในธุรกิจเพราะว่าถ้าหากยังขายสิ่งของเดิมๆแบบที่มีมากในตลาดก็จะไม่สามารถแข่งขันกับธุรกิจรายใหญ่และไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ นายบัณฑูรเชื่อว่าหากรัฐบาลใหม่ดำเนินโครงการต่างๆตามนโยบายที่วางไว้จะทำให้สินเชื่อทั้งระบบในปีนี้เติบโตได้ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับการเติบโตของระบบเศรษฐกิจและเห็นว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในปีหน้าควรกระตุ้นในหลายๆด้านโดยเฉพาะการลงทุนภาครัฐ ส่วนการบริโภคไม่ควรจะกระตุ้นมากเกินไปเพื่อป้องกันปัญหาหนี้ครัวเรือน
ก็มันกระตุ้นกระตุ้นหลายหลายหลายอย่างด้วยกันนะการการลงทุนโดยภาครัฐนี่จะเป็นประเด็นใหญ่นะการส่งออกนักธุรกิจต่างๆก็พยายามเต็มที่อยู่แล้วนะถ้าถ้าเขาเก่งจริงเขาก็ไปหาตลาดขายออกไปได้การบริโภคมันก็ ต้องหาความสมดุลระหว่างบริโภค เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่บริโภคมากเกินไปกลายเป็นหนี้สินท่วมหัวอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาความสมดุลไประหว่างทางมันมีมันก็มีใครรู้ว่าคำตอบอยู่ตรงไหนค่อยๆคลำไปอย่างนี้นะ
ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปาฐกถาพิเศษ นโยบายคสช.กับ เอส เอ็ม อี ว่าคสช.ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นอันดับต้นๆ โดยปรับโครงสร้างให้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมมาอยู่ในความดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรีจะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงและยังหาแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนช่วยให้เกิดภาพรวมครับช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในรูปแบบคลัสเตอร์ซึ่งเริ่มเห็นผลแล้วโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์อาหารเสื้อผ้าทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลและองค์ความรู้ส่งผลให้เกิดการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้น
จะมีกลุ่ม โอท็อป เพราะถ้าหากมองในแง่สามส่วนนี้คือกลุ่ม โอท็อป กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันไหม ผมก็เชื่อว่าถ้าหากเราไปดูในเรื่องของ เอ่อการทำธุรกิจหรือการการทำตลาดที่เราเห็นอยู่กันทุกวันนี้ เวลามีการออกงาน บูธต่างๆ นิทรรศการต่างๆ ขายของต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีความซ้ำกันอยู่นะครับ ประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่า ทำอย่างไรที่จะทำให้ภาครัฐนั้นเนี่ยสามารถที่เข้าไปดูแลได้อย่างทั่วถึง แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดจากระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่ง ไปสู่ในระดับที่เรียกว่าสามารถที่จะแข่งขัน ภายระหว่างประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดที่สองที่คิดว่าเรากำลังดูอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางคสช.นั้นได้ให้ความสำคัญ
นอกจากนี้คสช.ยังให้ความสำคัญกับการค้าชายแดน มีนโยบายดูแลเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้ง หก ด่านนะครับ เพราะว่าเป็นตลาดสำคัญสำหรับสินค้าของไทย และก็เชื่อว่า เอส เอ็ม อี จะเริ่มกระจายไปสู่การค้าชายแดนมากขึ้น เพราะว่าจำนวนแรงงานนั้นมีมากขึ้นและค่าแรงก็ถูกด้วยครับ